กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ชาว YouTube ยายลำทุกคนจ้า พ่อแม่พี่น้องสบายดีกันบ่จ้ายายลำก็สบายดีจ้า วันนี้ยายลำมีหยังกินวะตีปุ่นนะ ขนมชั้นจ้าขนมชั้น ขนมชั้นใบเตยแล้วก็ยายลำก็ใส่น้ำเฮลูบอยไปน้ำจ้า วันนี้ยายลำก็บ่ได้มีลงให้เบิ่งนะจ้าเด้อเพราะว่ายายลำก็เคยเฮ็ดไปแล้วนะจ้าเนาะ ยายลำก็เลยมากินโชว์จ้า ยายลำก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อจ้าเด้อ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้าเด้อ ยายลำก็ขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้อง ที่เขามากดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ยายลำเด้อจ้าเด้อที่เขามาเป็นกำลังแรงใจยายลำจ้า ยายลำก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงจ้าพ่อแม่พี่น้อง มายายลำสิกิน โชว์บ่ได้เฮ็ดโชว์กินโชว์เลยจ้ะเด้อ คุณนะว้ายออกง่ายๆจ้า คุณนะจ้ะอืม มามาแซ่บๆของยายลำจากขนม ขนมสั่ง ฝีมือยายลำจ้ะ เฮ็ดเองกินเองจ้า เอฟซีจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้า อืมจ้ะ อ้วนก็อ้วนมานี่แหละจ้ะ อืม มากินในแม่ลำจ้ะ อืมแซ่บๆจ้ะเด้อเยอะๆคุณนะ ลำสิไปเป็นแม่ค้าอยู่ อืม เป็นแม่ค้าขายขนมซะหรอ อืม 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 มาผู้ใดใส่ของหวาน มากินในแม่ลำจ้า อืมใบเตยลำผึ่ง ไม่เห็ดสูตรใบเตย อืม ใบเตยที่หายากๆจ้ะ ไอ้ลำก็ได้ใส่น้ำ น้ำให้ดูบ่อยมันหาง่าย อืม อืม เยอะๆจ้า อืม เฮ็ดเองกินเอง อืม สะใจ อืม อืมชอบใบเตย ใบเตยมันหอมเนอะ เห็นหอมเมืองไทยเนาะ ใบเตยหลายหลาย นี่เหรอ ยายลำเป็นแม่ค้าได้บ่จ้าเนี่ย ว่าเป็นแม่ค้าของเขาได้บ่ อืม อืม ขอวางกันเด้อ แม่พี่น้อง อืม ยายลำก็ขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจด้วยจ้ะเด้อ ที่เข้ามาเยี่ยมมาชมยายลำด้วยจ้ะเด้อ ยายลำให้ทุกคนนะจ้ะเด้อมา ให้เพื่อนๆทุกคนนะจ้า คลิปนี้ลำก็ ขอกราบขอบคุณนะจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้อง ที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปยายลำจ้ายายลำก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะจ้า ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนนะจ้ะเด้อถูกลอตเตอรี่เด้อจ้า อยู่ดีมีแฮงนะจ้ะเด้อยายลำกะ ไปแล้วบ๊ายบาย ไปแล้วเด้อจ้าบ๊ายบายบ๊ายบาย ยั่วๆยั่วๆ